วัดท่าสะแบงครับอีกมากมายหลายรายการครับรายการที่สวยผมคัดมาให้ครับวันนี้นะครับยามเช้าพฤหัสนี้ครับนะก่อนสุกร์สัปดาห์ครับแล้วก็ได้วันหยุดกันแล้วนะครับพี่น้องนะ วันนี้ขอให้เดินทางครับปลอดภัยทุกท่านนะครับนะทำงานขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับนะเช้านี้พบพระสวยนะถ้าชอบองค์ไหนพี่แคปรูปภาพหรือจำเลขอันดับไว้นะครับนะเพื่อได้นะได้อุดหนุนกันนะครับพี่ๆนะครับ นะ ID Line ครับที่ขึ้นไว้ครับหรือเบอร์โทรครับเป็นเบอร์และเลขเดียวกันนะครับสามารถโทรได้หรือไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆนะครับส่งรูปมาได้ครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยพี่ตอนนี้ฮะรายการที่หนึ่งครับเป็นนารายณ์จักรครับพี่นะ เป็นนารายณ์จักรลงยาเขียวครับนะรุ่นนี้จะมีลงยาแค่2สีนะครับพี่ๆลงยาเขียวลงยาแดงนะครับนะถ้าลงยาอื่นไม่มีนะครับพี่ๆนะ เลขคนเบอร์307หรือเปล่าพี่นะพี่ดูฮะลงยาเขียวเหนียวซับนี่พี่เนื้อทองฝาบาทที่สวยแบบนี้ครับ นี่พี่คุยพื้นเต็มระบบนะครับ รายการนี้ผมเพิ่งเอามาเปิดให้พี่น้องได้ครั้งแรกกันเลยนะครับ ผมหา มานานเลยพี่นะครับหารายการนี้มานานแล้วครับนะองค์นี้ผมคิดแค่400 บาทครับรายการนี้ผมคิดแค่400 บาทพี่ชอบถูกใจนะพี่กดนะพี่แคปภาพไว้ได้นะฮะองค์แรกครับพี่400 บาทครับ ต่อไปองค์ที่2ครับเป็นลงยาแดงเลยพี่เนื้อเดียวกันพี่เนื้อทองฝาบาทพี่เลขค้นเบอร์266หรือตอง6เนี่ยพี่นะพี่ลองดูนะครับ นะ นี่พี่ นะฮะนี่ครับลงยาแดงปกติผมจะส่องกล้องพี่แต่กล้องมันวูบวาบวูบวาบพี่เดี๋ยวรอจัดกล้องใหม่นะฮะ นี่พี่ลงยาแดงนะครับนะวันนี้กันที่สองรายการครับรายการหนึ่งกับรายการสองพี่ชอบองค์ไหนนะพี่เลือกกันได้นะพี่นะครับ นะองค์ละ400 บาทครับ1กับ2ครับต่อมาองค์ที่3พี่องค์ที่3เป็นผิวลุ้งครับเป็นนารายณ์จักรหรือที่เราเรียกกันพี่จักรนารายณ์ครับนะองค์นี้ก็สวยครับพี่นะองค์นี้สวยเลขค้นเบอร์359พี่นะเลขค้นเบอร์359พี่เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งสวยๆอย่างนี้เลยพี่องค์นี้เอาไป300 บาทครับรายการนี้ผมคิดแค่300 บาทนะครับพี่ๆนะครับชอบถูกใจพี่ปิดกันได้เลยนะครับนะ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เป็นทองแดงผิวลุ้งครับนะเป็นทองแดงผิวลุ้งแต่องค์นี้ออกทองทองหน่อยนะครับเลขเบอร์215ครับแต่องค์นี้จะออกทองทองหน่อยพี่นะครับเป็นหน้ากากเงินนะครับน่าจะออกผิวทองทองส้มๆหน่อยครับนะนี่พี่ด้านหลังก็สวยครับนะองค์นี้เอาไปเลยพี่400 บาทนะครับรายการนี้รับไปเลยพี่400 บาทครับราคาเท่ากับงานลงยาพี่นั่นอยู่ที่ความชอบนะครับเราชอบแบบไหนพี่นะครับต่อมาเป็นองค์ที่5พี่องค์ที่5ก็400 บาทนะครับน่าจะเป็นทองแดงผิวลุ้งนะครับหน้ากากทองนะฮะเป็นทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองพี่ในคนเบอร์258ครับ เลขค้นเบอร์258ครับพี่ๆนะครับองค์นี้ก็400บาทเช่นเดียวกันพี่องค์นี้400บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับนะพี่ดูเรื่องชอบนะพี่ว่าจะที่ชอบหน้ากากเงินหรือหน้ากากทองพี่นะแต่ถ้าพี่เอาไปลุ้นซีนเดิมนะพี่เอาซีนเดิมไปลุ้นนะครับลุ้นเลขลุ้นงานพี่500นะครับนะทักก็บอกได้พี่500เป็นซีนเดิมติ๊กเกอร์คาดอยู่นะฮะนะประมาณรายการที่6พี่ รายการที่6ครับรายการที่6เป็นสาริกาลิ้นทองพี่เป็นสาริกาลิ้นทองลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับนะสาริกาลิ้นทองนะครับพี่นะเลขคนเบอร์635พี่เลขคนเบอร์635ครับพี่องค์นี้ครับหน้ากากชุบทองนะฮะนะองค์นี้500บาทนะครับรายการนี้ผมคิดแค่500บาทนะครับสวยๆอย่างนี้นะฮะ นะรายการที่6พี่ต่อไปรายการที่7พี่รายการที่7เป็นลงยาเขียวเนี่ยซับขอบแดงแรงฤทธิ์ที่นะหน้ากากชุบทองพี่หน้ากากชุบทองนะครับพี่นะฮะเลขคนเบอร์639พี่เลขคนเบอร์639องค์นี้เอาไป500บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับองค์นี้ผมคิด500บาทเช่นเดียวกันพี่จะสวยอย่างนี้นะฮะ ไปพี่นะครับนะรายการที่8พี่นะรายการที่8ครับเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติครับเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติครับเป็นเหรียญกฐินระลึกที่เหรียญที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกของวัดนะครับนี่นะพี่เอาไปพี่องค์นี้เลขเบอร์1633ครับองค์นี้ผมคิดแค่500บาทนะครับองค์นี้ผมคิดแค่500บาทนะครับนะต่อมารายการที่9พี่รายการที่9องค์นี้ก็500บาทพี่เป็นลงยาน้ำเงินนะพี่หน้าทองพื้นเงินพี่โอ้โหอย่างจ้าบพี่นะครับอย่างสวยพี่นะคนเบอร์196465พี่1965พี่เป็นลงยาน้ำเงินนะพี่รุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติครับนะตอนนี้ใครเหนื่อยนะพี่นะทำงานไม่ขึ้นนี่พี่ต้องรุ่นนี้นะฮะนะลุกขึ้นขาต้องยุกลุกยืนเหมือนปู่นะครับนี่พี่นะรายการที่9นะครับนะ500บาทเช่นกันพี่ต่อไปเป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะเมตตาเรื่องคล้าคลายนี่นะต้องรุ่นนี้นะพี่นะ1901พี่นะเรื่องโค้ดเบอร์1901พี่ลงยาเขียวเหนียวซับหน้ากากทองพื้นเงินอย่างนี้สวยๆอย่างนี้พี่เอาไปพี่500บาทเช่นกันพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่11ครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะเนื้อชุบเงินพี่นะเลขโค้ดเนี่ยผมให้ดูเลขโค้ดเบอร์31พี่เลขโค้ดเบอร์31พี่นะครับนะพี่ลงยาเขียวเหนียวซับพี่ดูความสวยครับ ความสวยรุ่นนี้ครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยครับรุ่นร่วมฉลองศาลาครับนะเป็นรุ่นร่วมฉลองศาลานะครับพี่นะฮะโอ้โหโทษครับพี่โดนกล้อง นะเป็นรุ่นร่วมฉลองศาลานะครับพี่นะครับลงยาเขียวนะครับหน้ากากชุบทองนี้นะองค์นี้500บาทพี่รายการที่11นะครับนะต่อมาเป็นรายการที่12ครับรายการที่12ครับเป็นลงยาน้ำเงินหน้ากากทองพี่ผิวชุบเงินอย่างนี้เลขโค้ดเบอร์66ครับนะเลขโค้ดเบอร์66ครับโอ้โหเลขโค้ดเบอร์6ก็เบิ้ลไปอีกพี่องค์นี้500บาทเช่นเดียวกันพี่ชอบถูกใจตรงไหนพี่เลือกกันได้เลยนะครับนะต่อมาเป็นองค์ที่13ครับองค์ที่13เป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับแต่ถูกตะแพงพี่ต้องแดงไว้ก่อนนะครับนะเลขโค้ดเบอร์96ครับหน้ากากชุบทองพี่นะลงยาแดงหน้ากากชุบทองสวยๆอย่างงี้พี่นะครับนี่พี่ดูความสวยนะครับ นี่พี่ผมให้ดูนะก็มีมาประมาณ3รายการนะพี่นะหน้าทองนะครับรายการที่11 12 13ครับนะพี่ลองเลือกชมดูนะครับ สวยทุกรายการพี่ถ้ายกคู่นะถ้ายกคู่องค์ละ500ถ้ายกคู่1,500ผมคิด1,200มาพี่ปิดมาครับนะต่อมาในองค์ที่14พี่องค์ที่14สายนวะห้ามพลาดนะครับสายเนื้อนวะห้ามพลาดครับเป็นนวะลงยาคุยพื้นเขียวครับเป็นนวะลงยาคุยพื้นเขียวหน้ากากทองเลขค้นเบอร์24ครับ2ตัวเลข2หลักครับเลขค้นเบอร์24ครับนานวะลงยาน้ำเงินพี่นะครับต่อมารายการสุดท้ายครับรายการสุดท้ายของรุ่นยิ่งมียิ่งรวยพี่รายการที่15ครับนะเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะครับนวะนะครับเลขค้นเบอร์เบิ้ลอีกแล้วพี่22ครับเลขค้นเบอร์22ครับหน้ากากชุบทองนี่พี่เนื้อนวะครับ นะอย่างสวยพี่องค์นี้500บาทเช่นกันพี่นะรายการของยิ่งมีรวย500บาททุกรายการนะครับพี่ลงยาที่สวยอย่างนี้ผมจะบอกไม่สวยก็ไม่ได้พี่ดูฮะพี่ดูคำวาวของการคุยและการลงยาพี่นะครับอย่างสวยพี่นวะนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่16ครับ รายการที่16ครับเป็นรุ่นดวงดีครับติดจีวรหลวงปู่จึงสังกตินะพี่เลขค้นเบอร์342ครับเลขค้นเบอร์342ครับนะพี่นะถูกใจพี่ต้องปิดนะครับในรายการนี้มีมาน้อยนะครับผมไม่ได้เยอะนะครับนะพี่รายการที่16ครับต่อมาการที่7การเป็นพระอาจารย์ต้อมวัดท่าตะแบงครับเมื่อวานเหรียญหนุมานโหโคตรแรงแรงมากพี่นานแรงมากพี่แค่ตั๋วก็ได้ใบละ2,000แล้วพี่นะครับนะวัดท่าตะแบงครับพี่เลขค้นเบอร์353อ่ะเป็นรุ่นรวยณเก้าดีพี่นะเป็นรุ่นรวยณเก้าดีครับเป็นเหรียญเสมาเสือคู่มหาบารมีครับนะเป็นรุ่นรวยณเก้าดีครับนะพี่นะองค์นี้เอาไป300บาทนะครับรายการนี้ผมคิดแค่300บาทนะครับนะเป็นเนื้อทองฝาบาทชุบทองพี่นะขัดเงาด้านหลังพี่ต่อมาเป็นรายการที่18พี่รายการที่8ครับเป็นเนื้อทองแดงครับขัดเงาด้านหลังพี่นะครับเลขคนเบอร์383พี่เลขคนเบอร์383องค์นี้300บาทเช่นเดียวกันพี่องค์นี้300บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับรายการที่18ครับต่อมาเป็นรายการที่19ครับรายการที่19เป็นรุ่นของพระอาจารย์สุริยันนะครับนาวัดป่าวังน้ำเย็นนะพี่นะรุ่นเจ้าสัวครับเป็นเนื้อทองแดงปิดแผ่นทองคำครับเป็นเนื้อทองแดงปิดแผ่นทองคำหรือเรียกว่าตะกรุดทองครับนะครับพี่นะเลขค้นเบอร์468ครับเลขค้นเบอร์468ครับองค์นี้เอาไปเลยพี่เบาๆกันพี่400บาทนะครับองค์นี้เบาพี่400บาทครับต่อไปเป็นเนื้อนวะหน้าเงินแผ่นหน้าเงินเต็มระบบพี่แผ่นหน้าเงินเต็มระบบพี่เนื้อนวะนะครับเลขค้นเบอร์581ครับเลขค้นเบอร์581ครับมีมาองค์เดียวนะครับชอบถูกใจพี่ปิ่นใต้ครับองค์นี้ผมขอ400บาทเท่ากันพี่องค์นี้ผมคิด400บาทเท่ากันพี่ชอบถูกใจพี่ต้องเลือกปิดนะฮะนี่พี่นะครับรายการที่นี่ฮะรายการที่20ครับ ต่อมาเป็นการที่21พี่รายการที่21ครับเป็นเนื้อทองแดงครับรุ่นเหนือดวงพี่นะคมๆอันนี้เลยครับองค์นี้ออกเก่าหน่อยองค์นี้ผมคิดแค่250 นะเท่าทุนพี่ได้มา210คิดเท่าทุนพี่นะครับพอดีผิวโดนอากาศนิดนึงพี่นะองค์นี้250ชอบถูกใจปิดกันไม่ได้พี่นะเลขโค้ดจะเจนหน้าคมๆอย่างนี้พี่นะครับต่อมารายการที่22ครับรายการที่22ครับเป็นรุ่นมหาโชคครับเป็นรุ่นมหาโชคเนื้อทองแดงพี่องค์นี้เอาไปพี่เกือบจะลุงนะเกือบจะลุงเป็นทองแดงผิดไฟพี่นะครับองค์นี้เอาไป300บาทพร้อมส่งครับองค์นี้เอาไป300บาทพร้อมส่งครับพี่ๆนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่23ครับ ต่อมาเป็นรายการที่23นะครับ รายการที่3ครับเป็นล็อกเก็ตครับเป็นล็อกเก็ตเหนือดวง2ครับนะด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่ครับดูพี่ดูความสวยนะครับด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่ครับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ครับเหนือดวง2ครับเป็นล็อกเก็ตครับรุ่นนี้ครับ700พี่เอาไปใช้ได้เลยพร้อมเลยครับ2หน้าพี่นะครับ2หน้าครับรายการนี้จะมีแค่2รายการพี่นะเป็นหน้าหลวงปู่ทองแดง1และอีกรายการหนึ่งครับก็เป็นล็อกเก็ตและอีกการหนึ่งจะเป็นหน้าเหมือนเสมือนจริงครับเป็นงานเพชรนะครับแต่ผมได้รายการนี้มาครับนะ700บาทพี่หน้ารายการที่23 700บาทนะครับพี่ๆนะ ต่อมาเป็นรายการที่24ครับรายการที่24ครับเป็นรุ่นนี้พี่นะครับ รายการที่24เป็นรุ่น พระผงครับรายการที่รุ่นพระผงเมตตาครับนะพระผงเมตตาครับดูนี่ครับมีรอยจานปูด้านซ้ายขวาครับจานด้านหลังว่ารวยๆนะฮะเป็นรุ่นเมตตาครับ เป็นพระผงรุ่นเมตตาครับหน้ากากทุบทองพี่หน้ากากทุบทองพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยพี่จานยันกล่องพี่นะจานยันกล่องพี่องค์นี้เอาไป400บาทนะครับองค์นี้เอาไป400บาทนะครับพี่ๆนะมีมาองค์เดียวนะครับเป็นหลังนูนพี่ที่เหลือเป็นหลังเรียบครับมีหลายรายการนะครับต่อมารายการที่25ครับรายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดของณวันนี้นะครับพี่ๆนะฮะณรายการท้ายสุดของวันนี้นะครับพี่ๆนะมีมาอันเดียวพี่นะกล่องปุ๊บยังไม่ได้แกะเลยพี่นะครับยังไม่ได้แกะแต่นั่นนะฮะนี่พี่นะครับเป็นจิ้งจกครับเป็นจิ้งจกรุ่นแรกหรือเรียกว่าขี้เกียจครับนะเป็นรุ่นขี้เกียจรุ่นแรกของปู่นะครับนะพี่องค์นี้300บาทพี่ปิดได้ปิดก่อนได้เลยครับรายการที่25รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับนะขี้เกียจข้ามห้องครับนะรุ่นแรกครับหลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตเมื่อตอนปี2567พี่นะชอบถูกใจพี่ปิดกันได้เลยนะครับนะขี้เกียจพี่นะครับจัดไปพี่ วันนี้ก็มีมา25รายการพี่มาแบ่งปันพี่น้องพระที่สวยเกือบทุกรายการเลยถ้าพี่ชอบน้องถูกใจตรงไหนพี่รีบติดต่อไว้ครับนะรีบติดต่อรีบจองไว้ที่ผมได้เลยนะครับนะนัดวันเวลาโอนกันได้พี่นะจากนั้นขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมากครับขอบคุณทุกท่านครับนะ